ออกแต่มันก็จะเรียบไปเลยนะ พี่รวยจับกระโปรงน้องด้านข้างเปิดม่านช่วยพี่โดมนิดนึง
กำลังนึกอยู่ว่าสีทอง
จะออกข้างให้เฟรมอะเฟรมไปไหนอะเรียกเฟรมเฟรม เฟรมขึ้นมาช่วยได้ดู
โอเคครับ โอเคนะ
แต่ไอชุด จริงๆรองเท้าแล้วมีสีหน้าด้วยนะพี่โดมสีออกโคโค
โทษนะ
ขอบคุณครับ ชอบอันนี้ แต่เดี๋ยวลองอีกชุดหนึ่งจะได้มั่นใจ ใช่ใช่ โอเคป่ะ
โอเคแล้วครับ
โอเคขอเก็บข้างหลังนิดนึงนะลูกสาวมองหันหลังหันเข้าหน้ากระจกเลย
ขอค่อยๆหันมามองกล้องได้เลยครับ โอเคค่ะขอบคุณครับ โอเคครับ เชิญพี่นกครับ ขอบคุณครับ
จับโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไปจับปลายกระโปรง ปล่อย พี่ว่า
ขอบคุณครับ หนึ่งสอง
อะไรป่ะ
เจคุยไหมโทรศัพท์
ไปรษณีย์
เดี๋ยวพี่
แต่ไซส์คิดว่าได้นะคะ
ใช่พี่ว่าพี่ปาว่าได้
คิดว่าไซส์ได้
ดูว่าเขาเก็บเรียบร้อยเมื่อตอนที่เขาแก้ ไม่คืออันนี้ใส่ได้แต่หมายความว่าดูว่างานมีแก้มีอะไรเปล่าจะเก็บรายละเอียดตรงไหนไม่ดวง
อ๋อเก็บตรงนี้ให้มันสวยเดี๋ยวขยายออกให้อีกครึ่งนึงขอโทษนะได้เลยค่ะได้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
รวยส่งของเฟรมส่งคุณก็ได้เอาชุดลงไปส่ง
ชุดอยู่ตรงแอร์
ชุดตรงแอร์
ตู้คอมแอร์ลูก
ขอบคุณนะลูก
ขอบคุณมากค่ะ